วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง 1-6 พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ 135,900 บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ดูนเวียนโพสต์เคลื่อนไหวในทันทีนะครับหลังรู้ผลประกบคู่รีโวคัพปะทะทูแบงคอก ผลการจับสลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอลศึกรีโวคัพ 2024-2025 รอบ 8 ทีมสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ปราสาทไฟฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องพบกับแข้งเทพทูแบงคอกยูไนเต็ดล่าสุดลุงเนวินนะครับโพสต์เคลื่อนไหวในทันทีหลังผลประกบคู่บุรีรัมย์ปะทะทูแบงคอกโดยระบุข้อความว่าทีมชนะเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ ทีมที่ดีกว่าจะเป็นผู้ชนะ ไปช่วยกันสู้ให้ทีมของเราคว้าชัย ไปส่งเสียงเชียร์ให้เหมือนเป็นสนามของเรา 16 เมษายนนี้พบกันที่ True Stadium ก็เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์แมตช์เลยนะครับ มาเจอกันในรอบ 8 ทีมนะครับ ยิ่งใหญ่สุดๆ ด่วนเจ้าชายแห่งรัฐยะโฮพูดถึงประเด็นร้อนบิ๊กเนร่ายคาถาช่วงก่อนเกม ACL Elite เจ้าชายตุนกูอิสมาอิลตอบกรณีคลิปเนวินบรมคาถาก่อนเกมบุรีรัมย์ชนะยะโฮจากกรณีที่คลิปของเนวินชิดชอบนะครับขณะทำพิธีบรมคาถาในณสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมช่วงก่อนเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะยะโฮดารุตักซิม 1-0 ในศึก AFC Elite กลายเป็นกระแสไวรัลในมาเลเซีย มีแฟนบอลจำนวนมากแสดงความเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ล่าสุดมีแฟนบอลยะโฮรายหนึ่งได้สอบถามความคิดเห็นจากเจ้าชายตุนกูอิสมาอิลสุลต่านอิบราฮิมระหว่างการพูดคุยที่สโมสรและได้รับคำตอบว่าผมไม่รู้จักกฎของ AFC นะเท่าที่ผมรู้คือทุกประเทศมีกฎของตัวเองสิ่งใดอนุญาตทำได้สิ่งใดไม่อนุญาตให้ทำแต่ผมไม่รู้ว่ากฎของ AFC มีระบุอยู่หรือเปล่าแต่ถึงผมจะไม่รู้เขาก็สามารถทำอะไรก็ได้เท่าที่ตัวเขาพอใจแต่ถ้าการร่ายคาถาของขลังจริงป่านนี้บุรีรัมย์ได้แชมป์เอเชียไป 5 สมัยแล้วผมไม่ได้สนใจสิ่งที่เขาทำหรอกแต่ถ้าถามผม ผมว่ามันไม่ถูกต้องคำตอบดังกล่าวได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั้งไทยและมาเลเซียโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและกฎของการแข่งขันระดับทวีป เหมือนอย่างเป๊ะเทียบจอดสุพนัทปะทะสุภโชคสองพี่น้องยิงอย่างเฉียบแบบไม่ต้องจับ สองพี่น้อง skill ชั้นยอดไม่ต่างกัน เทียบการยิงประตูระหว่างสองพี่น้องสุพนัทเหมือนตาและสุภโชคสารชาติซึ่งต่างเพิ่งจะทำประตูให้กับต้นสกัดได้ทั้งคู่และที่สำคัญทั้งคู่ต่างมีจังหวะการยิงประตูที่คล้ายคลึงกันอีกด้วย จากจังหวะวางเท้าและยิงตามน้ำเข้าไปตุงตะข่ายของคู่แข่งอย่างสุดเฉียบคม ซึ่งแตกต่างกันเพียงว่าสุภโชคจบสกอร์ด้วยเท้าขวาแต่สุพนัทจบสกอร์ด้วยเท้าซ้ายก็เท่านั้น สำหรับสุภโชคสารชาติและสุพนัทเหมือนตาจะเป็นกำลังสำคัญหลักให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับชุดสู้ศึกฟุตบอลเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกที่จะเปิดฉากขึ้นในเดือนมีนาคมนี้นะครับ สุดยอดนะครับสองพี่น้องคนนี้สุดๆไปเลย ด่วนช่องถ่ายทอดสดทีมชาติไทยชุดใหญ่พบทีมชาติอัฟกานิสถาน งานนี้แฟนบอลชาวไทยได้เฮนะฮะ ทัพช้างศึกชุดใหญ่ประเดิมนัดแรกถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 BG Sport แมตช์นี้มีผลต่อการขึ้นอันดับโลก มาซาดะอิชินะครับเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยสู้ศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่มีคิวอุ่นเครื่องก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แมตช์ศึกชิงแชมป์เอเชียพบกับอัฟกานิสถานทีมแกร่งจากตะวันออกกลางวันที่ 21 มีนาคม ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะครับณสนามราชมังคลากีฬาสถานนะฮะ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 และ BG Sport เกมดังกล่าวจะแข่งขันกันในช่วงปฏิทิน FIFA Day ซึ่งมีเกม FIFA International Match และจะมีการนับคะแนน FIFA Ranking โลกในระดับที่ 1 ตอนนี้การแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกทีมชาติไทยอยู่กลุ่มดีร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและศรีลังกาโดยจะประเดิมเกมแรกในบ้านพบกับศรีลังกาในวันที่ 25 มีนาคมนี้โดยแข่งที่สนามราชมังคลากีฬาสถานบ้านของไทยเราโดยทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้น ซึ่งในการแข่งรอบนี้นะครับจะเอาแชมป์กลุ่มเพียงแค่หนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายศึกเอเชียคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียต่อไปนะครับ ด่วนเบนเดวิดเปิดใจหมดเปลือกเผยจุดเปลี่ยนสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ เบนจามินเจมส์เดวิดนะครับที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งนะฮะครั้งนี้เป็นการลุยศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกครั้งแรกของเจ้าตัวโดยเบนจามินเจมส์เดวิดเล่าถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้ได้มีโอกาสสวมเสื้อทีมชาติไทยอีกครั้ง ผมขอขอบคุณอุทัยธานีมากๆนะครับที่มอบโอกาสมากมายให้กับผม โค้ชช่วยให้ผมพัฒนาตัวเองมากขึ้นผมได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัดและสามารถรีดศักยภาพออกมาได้ดีที่สุดมันเป็นจุดเปลี่ยนของผมเลยแหละครับกับโอกาสที่อุทัยธานีมอบให้กับผมผมขอขอบคุณจริงๆนี่คือคำพูดของเบนเดวิดนะครับที่มีให้กับช้างป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี FC และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆกับการเล่นที่เป็นอิสระสร้างสรรค์เกมได้ดังใจ บิ๊กเบนเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างชนิดที่แฟนๆไม่เคยเห็นมาก่อน ผลพวงดังกล่าวมันทำให้เขามีชื่อติดทีมชาติไทยลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมาพร้อมเป็นกำลังหลักให้กับทีมได้แบบชัดเจนแม้จะมีการบาดเจ็บรบกวนระหว่างทัวร์นาเมนต์แมตช์ก็ตาม เบนอาจจะถูกมองว่าเป็นคนที่เอื่อยเฉื่อยและถูกแฟนๆคอมเมนต์มาตลอดเกี่ยวกับการซ้อมสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เบนในยุคปัจจุบันเลยแม้แต่น้อยตลอดระยะเวลาการฝึกซ้อมช่วงชิงแชมป์อาเซียนบิ๊กเบนคนนี้มุทะลุใส่เกินร้อยทุก session ของมาซาดะอิชิหรือกระทั่งตอนที่เขาเจ็บและไม่ได้บินไปสิงคโปร์พอทีมชาติไทยเสร็จสิ้นภารกิจลัดฟ้ากลับมาประเทศเจ้าตัวก็ไม่เลือกรอที่จะเข้าโรงแรมแต่นั่งรถมารับขุนพลทัพช้างศึกถึงสนามบินดอนเมืองเลยทีเดียวทีมเวิร์กให้เต็มร้อยเลยนะครับสำหรับผู้หนุ่มบิ๊กเบนสิ่งสำคัญเลยคือผมจะไม่โฟกัสข้อความในแง่ลบในโลกโซเชียลมีเดียผมเชื่อมั่นในตัวเองมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองตลอดเวลาและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่ไม่ยอมแพ้ชื่อของบิ๊กเบนนะครับเป็นหนึ่งในขุนพลทัพช้างศึกทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์นี้อีกครั้งและมันก็เป็นการติดธงอย่างต่อเนื่องของเขาเห็นได้ชัดว่าทั้งลีลาทั้งฟอร์มการเล่นของเขามัดใจอิชิเข้าเต็มๆและมันน่าจะเป็นหนึ่งในการก่อสร้างร่างอนาคตของทีมชาติไทยของเรา ผมอยากให้พวกเขาเห็นฟอร์มการเล่นที่พัฒนาขึ้นของผมรวมถึงโค้ชด้วยเป้าหมายส่วนตัวของผม ผมคงอยากสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมและคว้าชัยชนะให้ได้ คงสามารถบอกได้ว่าเบนเดวิดพิสูจน์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วจากข้อครหาต่างๆที่ผ่านมา และตอนนี้ไม่ว่าจะในแง่ของความคิดที่เขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง ไม่เคยหยุดความมุ่งมั่นคงเป็นเรื่องที่พิสูจน์เห็นโดยเจ้าตัวโหยหาความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนกับสีเสื้อทัพช้างศึกเราคงต้องดูว่าเขาจะสามารถไปได้ไกลขนาดไหนแต่ที่แน่ๆพวกเราทั้งแฟนบอลและเหล่าแม่ยกเองพร้อมจะสนับสนุนแข้งลูกครึ่งไทยอังกฤษคนนี้อย่างแน่นอน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 17 มีนาคมนะครับ